สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมชายพีนะครับเอาละทุกคนตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดในเรื่องของโคจิ ช่วงนี้ก็อย่าขอกอก่อนทุกคน เพราะอ่ามันมีอยู่สองโหมด โหมดระดับง่ายกับระดับยาก ช่วงง่ายนี่จะกอเร็วหน่อยเพราะ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ มันจะเสียเวลามาก ใช้เวลาในการต่อยสิบตัวเนี่ย ค่อนข้างยืดเยื้อก็เลยกอดีกว่า อ่ะซึ่งโหมดเนื้อเรื่องนี้ก็มาได้สักพักใหญ่แล้วนะทุกคน เพิ่งจะว่างมาทำคลิป อ่ะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อย อ่ะ มาระดับยาก ชนะภายในแค่ยกสองกับเลือดต้องมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวแรกๆจะไม่ค่อยมีอะไรทุกคนจะชนะค่อนข้างง่ายอยู่ แต่ถ้าของไม่ถึง อะไรนะ Legendary ช่วงประมาณตัวที่เจ็ดขึ้นไปเนี่ยเริ่มจะสู้ยากทุกคน ถ้าของไม่ถึง แต่ก็มีหนทางชนะได้อยู่ หนทางชนะก็คือใช้ไว้สเต็ปแล้วก็บวกกับโอกาสที่เลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วติดไว้สเต็ปนะ ถ้าใครยังเล่นไม่จบไม่เป็นไรทุกคน ค่อยๆปั้นของกันไป ปั้นของเสร็จแล้ว มาเก็บโหมดเรื่องทีหลังได้ทุกคน เราขอคั่นรายการ หากใครกำลังสนใจเติมเกมในราคาที่ถูกกว่า เราขอแนะนำ elasticshop เติมง่าย เติมเร็ว มั่นใจในราคาที่ถูกกว่า ให้เสียงภาษาไทยโดยชายพี อ่ะเดี๋ยวเซตของแป๊บหนึ่งรู้สึก จะให้จบเกมไวกว่านี้ดีกว่า ลูกโม่แมกนัมนี่บอกเลยว่าตัวทำจบเกมไวโคตรๆเลย อ่ะมากับตัวที่สามเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และชนะโดย อะไร ห้ามใช้เมกะพันเหรอ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน อ่ะอย่าลืมนะทุกคนสูตรหลอกต่อยสามารถ เล่นโหมดเนื้อเรื่องตัวละครนี้ได้ค่อนข้างสบาย แต่น่าจะเป็นเฉพาะกับบางตัวนะทุกคนอาจจะไม่ได้ใช้ทุกตัว บางตัวที่ชอบกาดเยอะๆสามารถใช้หลอกต่อย ได้ ใช้ได้ดีด้วยทุกคน ถ้าจบสองดาวหรือดาวเดียวไม่ต้องห่วงทุกคนสามารถมาทบยอดดาวที่สองกับดาวที่สามได้ quest นี้ไม่ยากทุกคน quest ในโหมดในเรื่องตัวละครโคจินะ อ่ะจบไปแล้วตัวที่ห้า ไม่สิเริ่มตัวที่ห้าสิเออ ชนะภายในแค่ยกสองกับเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต่ำกว่าของแดงยังพอสู้ได้ แต่ตัวหลังๆนี่ถ้าจะไม่ <laughs> แนะนำผู้เล่นใหม่หรือคนที่ยังของไม่โหดนะทุกคน option หลักๆแล้วที่ต้องใช้คือลดความเร็ว uppercut ลด reflex uppercut แล้วก็ กันกันช็อตของฮุกนะทุกคน สาม option นี้ใช้ได้ต่อย แทบทุกตัวเลย ส่วนใหญ่สู้กับฮุกไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ ลดความเร็วฮุกนะทุกคน ลดความเร็วฮุก ใช้ได้ก็ต่อเมื่อหักล้างกันแล้ว ต้องต่ำกว่าพันถึงจะพอหลบได้นะ อย่างสมมติความเร็วฮุกหมื่นสี่ เอ่อตอนนี้เคยมีที่มีอยู่นะลดความเร็วฮุกเนี่ยหมื่นสอง ยังหลบไม่ได้เลยทุกคนหลบยากมากก็เลย option ลดความเร็วไม่จำเป็นต้องใช้ละทิ้งไปเลย แต่จะใช้กันช็อตอย่างเดียวทุกคนในการสู้กับฮุก มันมีหลายปัจจัยมากที่สู้กับ ฮุกแล้วไม่ต้องใช้ของเยอะ ซึ่งหลักๆต้องมีตอบสนองอัปเปอร์คัตกับความเร็วอัปเปอร์คัตเกิน หมื่นสามพัน ขึ้นไป ซึ่งความเร็วตอนนี้ หมื่นสามพัน ถือว่าน้อยนะ ถ้าอยู่ใน ลีกสิบเอ็ด ลีกสิบเอ็ด ความเร็วอย่างน้อยต้อง หมื่นสี่พันสองร้อย ขึ้นไปทุกคนถึงจะ พอสู้ได้ ซึ่ง option ความเร็วต้องเป็น S บวกหมดเลย ซึ่งอยู่ยากมากลีกสิบเอ็ด ถ้าของ ไม่โหดจริง เกมนี้สายฟรีอยู่ยากทุกคนลีกสิบเอ็ด เนี่ย <laughs> อยู่ยากมาก แต่ถ้าปั้นของเก่งก็อยู่อยู่ง่ายไม่ยากทุกคน นะฮะทุกคน หลังๆเริ่มบอทเริ่มก่ายเยอะใช้หลอกต่อย จบเกมง่ายมาก ต่อไปตัวที่แปด ชนะไม่ถูกดาวสองครั้งและห้ามโดนเมกะพัน เวทในการหลบเมกะพันฝั่งตรงข้ามไม่จำเป็นต้องหลบทุกหมัดนะทุกคน ถ้ามีเมกะรอสวนสวนให้ถูกจังหวะแล้ว เราจะไม่โดนเมกะพันฝั่งนู้น เหมาะสำหรับคนที่หลบเมกะไม่ค่อยเก่งด้วย อย่างเช่นผมนี่ก็หลบไม่ค่อยจะเก่งนะเมกะพันเนี่ย แต่เมกะที่หลบยากที่สุดก็คงไม่พ้นหัตเทวะทุกคน หัตเทวะ อ่า รู้สึกมีเจ็ดจังหวะ จังหวะเดียวมั้งที่ บังคับหลบ รู้สึกจะเป็นจังหวะแรกที่ต้องหลบขวา แล้วส่วนอีกหกจังหวะก็คือ แรนดอม ทุกคนสุ่ม ชนะยกสองเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม หลอกต่อย ยังติด อืม เมื่อกี้ถือว่าติด แบบงงๆทุกคน หลอกต่อยแต่ stamina ไม่พอทุกคน อ่ะ ต่อไปตัวที่สิบ อันนี้ต้องเปลี่ยนของหน่อย ความเร็วฮุกค่อนข้างสูง มีของเร็วลดฮุกก็หลบอย่างดีนะทุกคน รู้สึกไอตัวนี้ความเร็วฮุกไม่น่าจะเกิน หมื่นสามหรือหมื่นสี่ อาจจะถึงก็ได้ น่าจะหมื่นสามได้ทุกคน ต่อยเร็วอยู่ นี่ขนาดมีรถเร็วฮุกแบบ หมื่นสองนะทุกคน ยังรู้สึกว่ามันปล่อยมาทุกเร็วมากเลย เนี่ยทุกคนหลบพลาด ดูยาก ตัวนี้น่าจะเร็วฮุกเต็มที่เลยนะ หมื่นสามพันห้าร้อย อาจจะไม่ถึงก็ได้ เพราะมันมีหมัดไฟหมัดไฟยังไงก็ไม่ไม่มีทางถึง หมื่นสี่พัน นะทุกคน ซึ่งจะเกิน หมื่นสี่พัน ก็ต่อเมื่อมันต้องติด hyper สังเกตนะทุกคน ช่วงติด hyper มันจะต่อยเร็วเป็นพิเศษมาก แต่ช่วง hyper หมดหลอดต่อยหนืดเลยฮุกเนี่ย อ่า ก็จบสิบตัวไปได้ด้วยดี ใครที่ต่อยไม่ไหวก็ค่อยๆเล่นไปนะทุกคน มันไม่มีระยะเวลา มันรู้สึกน่าจะอยู่ถาวร ก็รับของอร่อยๆกันได้เลยทุกคน เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคุณแกก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ